สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แล้วก็ชวนให้เราตั้งคำถามถึงระบบความยุติธรรมเหมือนกัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่แขวงคำม่วนประเทศลาว เกี่ยวกับการเสียชีวิตที่ยังเป็นปริศนาอยู่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่ง คือร้อยตำรวจโทเคนศรีค่ะ มันกลายเป็นประเด็นที่ว่า เอ๊ะ บางทีคนที่เราคิดว่าจะปกป้องเราเนี่ย กลับกลายเป็นคนที่อาจจะพัวพันกับเรื่องน่ากลัวซะเองนะคะ
ครับ เรื่องนี้เป็นที่สนใจกันมากเลยครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ หลักๆ ก็มาจากแหล่งข่าวออนไลน์ช่องหนึ่ง คือ Thai Lao Daily นะครับ เขาตามเรื่องนี้ค่อนข้างใกล้ชิดเลย เราก็จะมาลองไล่เรียงกันดูว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไง ข้อสังเกตที่มันดูน่าสงสัยตั้งแต่ตอนที่ตำรวจท่านนี้หายตัวไป แล้วก็กว่าจะไปเจอศพนี้มันนานผิดปกติ และที่สำคัญเลย คือบทบาทของผู้บังคับบัญชา ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นจุดที่คนถามถึงเยอะมากเลยครับ
ฟังดูมีเงื่อนงำเยอะเลยนะคะ จุดเริ่มต้นเลยคือตำรวจท่านหนึ่งหายตัวไประหว่างปฏิบัติหน้าที่ แต่ทำไมตอนแรก ๆ มันเหมือนไม่ค่อยมีใครตามหาจริงจังเลยล่ะคะ แล้วพอเจอศพ อ้าว กลับมีเรื่องแปลกๆอีก อย่างเรื่องหมวกสองใบที่เจอในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญคือศพที่เจอเนี่ยจริง ๆ ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจุดที่หายไปเท่าไหร่เลย แต่ทำไมใช้เวลาตั้งเกือบ 2 เดือนกว่าจะมีการเอาร่างออกมา แล้วก็แจ้งให้คนอื่นรู้ เรื่องนี้มันยังไงกันแน่คะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจข้อเท็จจริง ข้อสงสัยต่างๆ ที่ทางไทยลาวเดลี่เขานำเสนอมาเนี่ยแหละครับ เพื่อจะทำความเข้าใจว่าลำดับเรื่องมันเป็นยังไง แล้วคดีนี้มันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่ลาวยังไงบ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ การหายตัวไปของร้อยตำรวจโทเคนศรีข้อมูลคือท่านเป็นตำรวจที่ทำงานในพื้นที่แขวงคำม่วนแล้วก็หายตัวไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และจุดที่แหล่งข่าวเขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือ การตอบสนองของผู้บังคับบัญชาหลังจากที่ร้อยตำรวจโทเคนศรีหายตัวไป คือมันดูเหมือนจะขาดความกระตือรือร้นไปหน่อย ไม่มีการประกาศตามหาที่เป็นทางการ หรือแบบระดมกำลังค้นหาทันที ซึ่งมันก็ผิดปกติสำหรับการที่เจ้าหน้าที่รัฐหายไปตอนทำงานนะครับ
หมายความว่าช่วงแรกที่ท่านหายไป เรื่องมันดูเงียบๆไปเลย ไม่มีปฏิบัติการค้นหาใหญ่โตอะไร ทั้งๆที่ปกติ ถ้ามีคนหายโดยเฉพาะเป็นเจ้าหน้าที่ น่าจะต้องเรียบดำเนินการเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความเงียบนี่แหละครับ ที่ทำให้ครอบครัวแล้วก็คนในสังคม เริ่มสงสัย เริ่มตั้งคำถาม จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ 2 เดือนนู่นแหละครับ ถึงได้มีการไปพบศพ ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่าจุดที่เจอศพเนี่ยมันไม่ได้ห่างจากบริเวณที่คาดว่าหายไปเลยนะ ประเด็นนี้ยิ่งทำให้คนถามกันใหญ่ว่า เอ้า แล้วทำไมมันนานขนาดนั้นล่ะ กว่าจะเจอ และกว่าจะเอาศพออกมา
จุดนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้ชื่อของพันตำรวจเอกจันชัยนันทวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรแขวงคำม่วน ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของร้อยตำรวจโทเคนสีเนี่ยกลายเป็นคนที่สังคมจับตามองเป็นพิเศษ
ใช่เลยครับ แหล่งข่าวไทยลอเดลี่ชี้เลยว่า สังคมตั้งคำถามหนักมาก ถึงบทบาทของพันตำรวจเอกจันชัย ว่าตลอดเวลาเกือบ 2 เดือนนั้นน่ะท่านได้สั่งการหรือดำเนินการตามหาลูกน้องตัวเองอย่างจริงจัง อย่างที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ทำไมมันดูเหมือนปล่อยเวลาให้มันผ่านไปนานขนาดนั้นได้
แล้วพอเจอศพ เรื่องมันก็ไม่ได้จบ กลับมีประเด็นที่น่าสงสัยเพิ่มมาอีก โดยเฉพาะขั้นตอนการจัดการกับศพ แล้วก็การสืบสวนเบื้องต้นนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย ตามข้อมูลที่ไทยลอเดลี่เสนอมาเนี่ย หลังจากเจอศพแล้ว สิ่งที่ควรจะต้องทำเลยคือ เอาศพไปชันสูตรพลิกศพให้ละเอียด เพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆ แต่กลับมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่แค่ถ่ายรูปศพ แล้วก็นำไปใส่โลงเลย คือการข้ามขั้นตอนการชันสูตรไปแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดปกติมากนะครับ โดยเฉพาะในคดีที่การตายมันมีเงื่อนงำแล้วก็อาจจะเป็นการฆาตกรรมด้วย
การชันสูตรศพนี่มันสำคัญขนาดไหนคะในคดีแบบนี้ การที่ไม่ทำเนี่ยมันส่งผลเสียต่อการหาความจริงยังไงบ้างคะ
โอ้โห การชันสูตรนี่ เรียกว่าเป็นหัวใจเลยนะครับสำหรับการสืบสวนคดีอาชญากรรม มันช่วยบอกได้ว่า ตายเพราะอะไร ตายเมื่อไหร่ มีบาดแผลแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อย่าง DNA ลายนิ้วมือ หรือว่าวัตถุพยานเล็ก ๆ น้อยๆที่อาจจะติดอยู่กับศพ หรือเสื้อผ้า การที่แหล่งข่าวบอกว่าขั้นตอนนี้มันถูกข้ามไปเนี่ย มันก็เลยทำให้คนสงสัยทันทีเลยว่า เอ๊ะ หรือว่าจะพยายามเลี่ยงการตรวจหลักฐานบางอย่าง หรือว่าตั้งใจจะปกปิดร่องรอยสำคัญที่อาจจะชี้ไปถึงคนทำผิดได้หรือเปล่า
นอกจากเรื่องไม่ชันสูตรศพแล้วนะคะ ยังมีอีกเรื่องที่ฟังดูแปลกมากๆ คือเรื่องหมวกสองใบ ที่บอกว่าเจออยู่แค่ใกล้ศพในที่เกิดเหตุ อันนี้มันผิดปกติยังไงคะ
ผิดปกติชัดเจนเลยครับ เพราะว่าคนคนเดียวเนี่ยใส่หมวกสองใบพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมครับ การเจอหมวกสองใบมันก็เลยกลายเป็นวัตถุพยานสำคัญที่ต้องมีคำอธิบายด่วนๆเลยว่า หมวกอีกใบมันของใคร มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แล้วทำไมข้อมูลตรงนี้ถึงไม่ถูกชี้แจงให้เคลียร์ๆจากทางเจ้าหน้าที่ อันนี้คือที่แหล่งข่าวก็ตั้งคำถามไว้นะครับ
อืม รายละเอียดเหมือนจะเล็กๆนะคะ แต่ในทางคดีมันมีความหมายมากเลยเนาะ มันอาจจะบอกได้ว่ามีคนอื่นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย หรืออาจจะเป็นหลักฐานที่ไปขัดแย้งกับคำให้การอื่น ๆ ที่อาจจะมีตามมาก็ได้
แน่นอนครับ ความไม่ชัดเจนตรงนี้ยิ่งทำให้คนสงสัยเรื่องความพยายามปกปิด หรือเบี่ยงเบนคดีมากขึ้นไปอีก แหล่งข่าวไทยเราเดลี่ยังพูดถึงคำว่านักฆ่าในเครื่องแบบ ที่คนเริ่มพูดกันในสังคมด้วยนะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนความกลัวว่า หรือคนก่อเหตุอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยกันเอง พอคิดแบบนี้ ประเด็นเรื่องการปกปิดมันก็ยิ่งดูมีน้ำหนักขึ้นมาเลยในสายตาคนที่ตามข่าว
แล้วการที่กระบวนการต่างๆ มันดูช้าไปหมดเลย ทั้งการตามหา การเอาศพออกมา มีข้อสังเกตจากสื่อด้วยไหมคะว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ช้าเฉยๆ แต่มีอะไรมากกว่านั้น
มีครับ มีการตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเหมือนกันว่าความล่าช้าเกือบ 2 เดือนเนี่ยอาจจะเป็นการจงใจดึงเวลาหรือเปล่า เพื่อให้หลักฐานในที่เกิดเหตุ หรือสภาพศพมันเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติทำให้ตรวจพิสูจน์ยากขึ้น หรือตรวจไม่ได้เลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความจงใจหรือไม่ใช่ก็ตามนะครับ ผลกระทบมันก็คือมันทำลายโอกาสที่จะหาความจริง แล้วก็ทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนไปเยอะมากเลย
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ทั้งเรื่องความล่าช้า การไม่ชันสูตร ปริศนาหมวกสองใบ มันก็เหมือนชี้ไปที่ความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาอย่างพันตำรวจเอกจันชัยนันทวงศ์แบบเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยพอเกิดเรื่องร้ายแรงกับลูกน้อง โดยเฉพาะถ้าเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำแบบนี้ ผู้บังคับบัญชาคือคนแรกเลยที่ต้องแสดงความรับผิดชอบ ต้องเป็นคนนำการสืบสวน ต้องให้ความกระจ่างกับสังคม แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่ามุ่งมั่นจะหาความจริงให้ได้
แต่ในกรณีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามข้อมูลจากแหล่งข่าว มันดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลย คือมีความล่าช้า มีความเงียบ ไม่มีการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมาในแต่ละขั้นเลย ตั้งแต่ตอนหายตัวไปจนเจอศพ แล้วก็แม้แต่หลังเจอศพแล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่มันเคลียร์ๆในประเด็นสำคัญๆเลยค่ะ
ครับ พฤติกรรมแบบนี้มันก็เลยนำไปสู่คำถามที่ว่า ตกลงแล้วผู้บังคับบัญชาเนี่ยกำลังพยายามทำอะไรกันแน่กำลังปกป้องลูกน้องที่ตายไป ปกป้ององค์กร ปกป้องใครมันคน หรือว่ากำลังปกปิดอะไรบางอย่าง ข้อสงสัยพวกนี้มันไม่ได้มาจากข่าวลือนะครับ แต่มันมาจากการดูตามลำดับเหตุการณ์ แล้วก็การกระทำที่มันเกิดขึ้นจริงตามที่แหล่งข่าวเขารวบรวมมา
ผลกระทบมันน่าจะแรงกว่าแค่ความสงสัยในตัวบุคคลนะคะเพราะพอหัวหน้าหน่วยงานที่ควรจะเป็นหลักประกันความยุติธรรมเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่สังคมตั้งคำถามเองซะงั้น มันก็สั่นคลอนความเชื่อมั่นต่อองค์กรตำรวจทั้งหมดเลยสิคะ
ให้เห็นเลยว่า
คดีนี้มันกลายเป็นเหมือนภาพสะท้อนปัญหาความไว้ใจ ที่อาจจะมีอยู่แล้วกับระบบราชการหรือกระบวนการยุติธรรม คือถ้าขนาดตำรวจด้วยกันเองเนี่ยยังดูเหมือนจะไม่ได้รับความกระจ่างหรือความยุติธรรมที่มันเร็วและโปร่งใสเลย และคนทั่วไปล่ะ จะหวังอะไรได้ นี่คือคำถามใหญ่ที่คดีนี้มันโยนใส่สังคมเลยครับ
มันทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ ระบบมันอาจจะพึ่งได้จริงหรือเปล่า เกิดคำถามถึงวัฒนธรรมในองค์กรตำรวจเองด้วย แล้วก็แน่นอนว่ามันสร้างแรงกดดันจากสังคม ให้ต้องมีการตอบสนองที่น่าเชื่อถือมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ซึ่งในสถานการณ์ที่องค์กรที่ต้องบังคับใช้กฎหมายเองเนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสซะเอง สิ่งที่สังคมต้องการมันไม่ใช่แค่คำชี้แจงแล้วล่ะครับ แต่มันคือการกระทำที่พิสูจน์ให้เห็นว่า จริงใจจะแก้ปัญหาจริง เช่น อาจจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบที่เป็นอิสระจากข้างนอกเข้ามาดู เพื่อให้คนมั่นใจในความเป็นกลางจริง ๆ
เหมือนยิ่งเราคุยลงรายละเอียดไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งเจอแต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบเลยนะคะเนี่ย
จริงอย่างที่ว่าเลยครับ มีประเด็นสำคัญสำคัญหลายอย่างที่ยังค้างคาใจแล้วก็ต้องการความชัดเจนมาก ๆ ตามที่แหล่งข่าว THAILADA l e สรุปไว้คำถามแรกเลยคือทำไมตั้งแต่ตอนแรกที่ร้อยตำรวจโทเคนสีหายตัวไป ถึงไม่มีการประกาศตามหา หรือสื่อสารอะไรเป็นทางการเลย อันนี้เป็นเพราะความประมาทหรือมีการจงใจปิดข่าวกันแน่
คำถามต่อมาก็คืออะไรคือเหตุผลจริง ๆ ของความล่าช้าเกือบ2 เดือน ก่อนที่จะมีการเอาศพออกมา ทั้งๆที่จุดที่เจอก็ไม่ได้ไกลหรือหายากอะไรขนาดนั้น
แล้วก็คำถามเรื่องกระบวนการที่สำคัญมากคือ ใครเป็นคนสั่ง หรือใครอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่ไม่เอาศพไปชันสูตร ให้ละเอียดตามหลักการ แล้วทำไปเพื่ออะไร
รวมถึงปริศนาเรื่องหมวกสองใบที่ยังไม่มีใครตอบเลยว่า หมวกอีกใบเป็นของใคร เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง แล้วทำไมข้อมูลสำคัญชิ้นนี้ถึงไม่ถูกเปิดเผยให้มันโปร่งใสล่ะคะ
นอกจากนั้นก็มีคำถามอีกว่า ผู้ต้องสงสัยหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้เนี่ยมีแค่คนเดียว หรืออาจจะมีคนร่วมทำผิด หรือคนที่รู้เห็นเป็นใจคนอื่น ๆ อีกหรือเปล่า โดยเฉพาะพอคดีมันดูเหมือนจะเกี่ยวพันกับผู้มีอำนาจเนี่ยการสืบสวนมันมักจะซับซ้อนกว่าปกติอยู่แล้วครับ
และคำถามสุดท้ายที่มองไปข้างหน้า คือกระบวนการสอบสวนหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ จะเป็นการตรวจสอบกันเองภายใน หรือว่าจะมีหน่วยงานข้างนอกที่เป็นอิสระเข้ามาดูแล เพื่อให้เกิดความมั่นใจในความเป็นกลางจริง ๆ
จะเห็นได้เลยนะครับว่า คดีนี้มันเลยไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาไปแล้ว แต่มันกลายเป็นบททดสอบความน่าเชื่อถือของระบบยุติธรรม และก็ความโปร่งใสขององค์กรรัฐในลาวไปเลย ตราบใดที่คำถามพวกนี้ยังไม่มีคำตอบที่มันชัดเจน มีหลักฐานสนับสนุน ความเชื่อมั่นของประชาชนมันก็ยากที่จะกลับคืนมาได้ครับ
พอมีความคลุมเครือแล้วก็คำถามเยอะขนาดนี้ แล้วสิ่งที่สังคมคาดหวัง หรือทิศทางที่ควรจะเป็นต่อไปสำหรับคดีนี้คืออะไรคะ
สิ่งแรกเลยครับที่สังคมแล้วก็แหล่งข่าวอย่าง THA Daily เรียกร้องก็คือความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูลขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนทั้งหมด ตั้งแต่ตอนหาตอนตรวจที่เกิดเหตุ การจัดการศพ ผลสอบสวนแต่ละประเด็นเป็นยังไง ต้องสื่อสารออกมาตรงๆ ให้ประชาชนตามได้ตรวจสอบได้
ซึ่งก็ต้องทำคู่ไปกับการใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่ แล้วก็ถูกต้องตามมาตรฐานสากลด้วยใช่ไหมคะ เช่นการชันสูตรศพให้ละเอียด ถ้ายังพอทำได้นะคะ การเก็บการตรวจพิสูจน์วัตถุพยานต่างๆ ให้มันเป็นระบบ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ แล้วก็อีกเรื่องคือการตรวจสอบบทบาทและความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะพันตำรวจเอกจันชัยนันทวงศ์อย่างจริงจังแล้วก็เป็นธรรม ถ้าพบว่าบกพร่องต่อหน้าที่ หรือมีส่วนในการบิดเบือนความจริง ก็ต้องมีการดำเนินการทางวินัย ทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อให้มันเป็นบรรทัดฐานนะครับ
ขณะเดียวกันบทบาทของสื่อแล้วก็ภาคประชาชนในการตามเรื่องตรวจสอบแล้วก็ตั้งคำถามต่อไปเรื่อยๆ ก็ยังสำคัญอยู่ เพื่อไม่ให้เรื่องมันเงียบไปหรือเกิดความไม่โปร่งใสซ้ำอีกนะคะ
สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือกระบวนการสืบสวนที่เป็นกลางจริง ๆ ปราศจากการแทรกแซง มีการรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบด้านที่สุด แล้วก็รายงานความคืบหน้าให้สาธารณะรู้เป็นระยะระยะ จนกว่าความจริงจะปรากฏ แล้วก็เอาคนผิดตัวจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ นั่นคือทางเดียวเลยครับ ที่จะฟื้นความเชื่อมั่นที่เสียไปกลับมาได้
ก็หวังว่าการที่เรามาคุยเจาะลึกเรื่องราวของร้อยตำรวจโทเคนสีในวันนี้ จะช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็ความซับซ้อนของคดีนี้ชัดเจนขึ้นนะคะว่ามันโยงไปถึงเรื่องความรับผิดชอบ ความโปร่งใส แล้วก็ความน่าเชื่อถือขององค์กรที่ต้องบังคับใช้กฎหมายโดยตรงเลย
ครับ คดีนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเหมือนกันนะครับว่า ความยุติธรรม ความโปร่งใสเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่าย ๆ แต่มันต้องอาศัยการตรวจสอบ การถ่วงดุล แล้วก็ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แม้ว่าความจริงนั้นมันอาจจะไปท้าทายโครงสร้างอำนาจเดิมๆก็ตาม
และสำหรับผู้ที่ติดตามฟังเราอยู่นะคะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูค่ะ คือในสถานการณ์ที่ระบบที่เราหวังว่าจะให้คำตอบ สร้างความเป็นธรรมแล้วก็ปกป้องเราเนี่ย กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หรือเป็นคนสร้างความคลุมเครือซะเอง สิ่งนี้มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็ความไว้วางใจที่เรามีต่อสถาบันหลักๆ ของสังคมยังไงบ้างคะ
แล้วก็คำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ แล้วเราจะสร้างหรือฟื้นฟูความไว้วางใจในระบบพวกนี้กลับคืนมาได้ยังไง หากรากฐานของความยุติธรรม มันถูกสั่นคลอนจากข้างในองค์กรเอง นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายนะครับ ไม่ใช่แค่สังคมลาว แต่เป็นทุกสังคมเลย ที่อาจจะเจอกับสถานการณ์คล้ายๆ กันแบบนี้ครับ